โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนา ชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย โอมให้หน้ากูงามคือดังพระเมรุ ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉาย สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู
กวาดให้สะอาด
กวาดให้สะอาด